อ๋อที่พี่เต้บอกว่าใช้สมาธิอยู่คือพี่เต้ขับรถอยู่จริงๆโอเคเข้าใจแล้ว
อืมหลบตำรวจอยู่ไม่ได้ใบขับขี่มา
โอ้โหเอ้าแล้วบอกซื้อมาใช่ไหม
ก็ไปไปสอบมาแต่เหลือมา
อ๋อเรือมาเรือมาโดนไล่เลย
อืม
<laughs> โคตรตึงอ่ะโคตรตึงคนเนี้ยโคตรเท่โคตรเท่
อ๋อช่วยกันทำมาหากินก่อนกูเหนื่อย
นี่ก็อันตราย
เออแล้วพี่ออยพี่ออยพี่ออยผมจำผมจำได้ว่านะผมจำว่าพี่อ่ะผมจำว่าพี่อ่ะได้รถมาใหม่ได้ได้รถสีน้ำเงินฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินปะ
ใช่ใช่
อ่าแสดงว่ารถหวาน
น้ำเงินแหละไม่ได้ฟ้าละ
บูฮาวายเปล่ารถรถ
บูฮาวาย
รถน้ำฟ้ารถน้ำฟ้าแล้วกันนะ
อ๋อ
รถน้ำมัน
รถรถบูฮาวาย
แต่บูฮาวายไม่ใช่มันบูฮาวายไม่ใช่รสหวานนะออยเป็นรสเปรี้ยว
อ๋อใช่เหรอบูฮาวายรถเปรี้ยว
เปรี้ยวหวานมันก็มีทั้งเปรี้ยวมีทั้งหวานปะ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ว่ากินแล้วลิ้นเหลืองเอ้ย
อ๋อกินเหลืองเหลือง
ลิ้นเหลืองไอ้เหี้ย
ลิ้น ลิ้นฟ้า
เออเออเรื่อง
โลกไหนนี่
กินเหลือง
พูดผิดได้ไงวะ
แล้วกินเหลืองเป็นไงพี่โอ้โหเต้เลยอะโคตรโคตรแบบเฮ้ยอะ
คิดแล้วแรงคือแล้วใหม่
ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากเชื่อแล้วเชื่อได้ไหมพี่อ้าวไม่เชื่อ
เชื่อ ก็ไม่อยากเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อทำตามสิ่งที่อยากทำ
อีหลายคน yellow
Yellow นี่สีเหลืองใช่ไหม
เออ yellow yellow ได้เหลืองแล้ว
สีเหลือง yellow
mango อะ
เออ
ที่ใหม่ life coach อะอ๋อ
ยัง เออยัง
ยังยังยัง ยังอะยัง
ยัง ยังนะยังยังไม่หยุดอีก
ยัง ยังยัง โคตร mango อะเออ
ทำไม detail มาแล้วสมองมันไหลไปไหนไม่รู้ ปกติมันน่าจะเป็นผู้เป็นคนกว่านี้
ตอน detail มาเรา
ปกตินี่คือเรื่องดีปะปกติคือเรื่องดีไหมพี่
เคยไปกด
อะไรวะ
ปกปกติคือเรื่องดีไม่ใช่ไหมพี่
อ่าปกติแต่ตอนนี้มันไม่ปกติไงก็เลยไม่ดีไงตอนนี้
อ่ะ เอ้าไม่ปกติชีชีวิตคนเราก็มีมีขึ้นมีลงอะพี่ปกติเรื่องปกติ
สรุปปกติหรือไม่ปกติ
<laughs> ไม่มันคือเรื่องปกติไงชีวิตคนเราไม่ขึ้นไม่ลง
แต่ตอนนี้ไม่ปกตินะ
ใช่ไงไม่ปกติแล้วอย่างเงี้ยปกติแล้ว
โอ้โห รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วอ๋อยพร้อมนอนเนาะ
โฟมนอนเลยเจนพี่คนคนเราต้องเราจะแล้วคนเราต้องต้องนอนแต่มันตอนนี้เพื่อนเนี่ยแต่ในนี้ผมยังไม่นอนเนี่ย
เดี๋ยว detail ไม่นอนแต่พี่ไม่นอนแล้ว
ไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีสิทธิ์อะไรมาห้าม
ไปนะ
มีสิทธิ์อะไรมาห้าม
เป็นเป็นน้องที่ดีเป็นน้องที่ดี
ต้นน้องมีสิทธิ์อะไรเด้อ
เป็นน้องที่ดีอะพี่
แล้วนี่ดีไหม
แล้วพี่เต้นี่คือพี่เต้เล่นเกมฟอร์ซ่าใช่ปะ
อืมอาเซโตอาเซโตคอซ่า
ฟอร์ซ่าใช่ปะ อาจจะตัวฟอร์ซ่า
เฮฟอร์ซ่ามันขับง่ายไป
แล้วถ้ายากๆอ่ะ
นั่นแหละ
การที่เล่นอยู่
พวกอาเซโตคอซ่าคอมเพรซิโอนไอเดซิ่งอะไรเงี้ย
มัน
อาร์แฟกเตอร์
มันเป็นมันเป็นภาษาอิตาลีอะพี่หรือว่าไง
ไอคำต่อท้ายไอคอมเพรซิโซนภาษาอิตาลี
แล้วแล้วพี่เต้พูดภาษาอิตาลีได้ปะ
บองชัว
เอ้ยบอกชัวร์
ถ้ามันฝรั่งเศส
ไอสัตว์โยนเหี้ยอะไรมาแต่ละอย่างให้กูเล่นหน่อยดิเดี๋ยว คือแบบถ้ามึงต้องไปเล่นตลกกับที่ร้านคาเฟ่กูคือแบบเจ๊งอ่ะคือถ้าไปเล่นตามร้านเหล้าคือแม่งโดนโดนตามด่าถึงบ้านอ่ะ
เออโดนบู
บูบูบูเลยอะเนี่ยแล้วก็คือพี่เต้นี่คือใช้พวงมาลัยจริงเหรอะ
ใช่ใช่พ่อพี่ตามหายเนี่ย
เรื่องจริงด้วยไม่โม้ไม่โม้
ไม่รู้เลย
เอ้ยไปโบไปโบ
ไอ้ยพ่อกูตายให้เอาพวงมาลัยไปเก็บแล้ว
ไปเดี๋ยวนี้เลยเต้
โคตรเท่พี่เต้โคตรเท่
หัวขโมย
ตอนแรกผม
เออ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 ตอนแรกทำไม
นี่ทนไม่ค่อยไหว
ตอนแรกผมนึกว่าพี่เต้จะเป็นคนแบบไอ้เนี้ยจะเป็นคนแบบที่แบบไปซื้อพวงมาลัยแบบของไอเนี้ยของอะไรนะขอลืมไป
โลจิ
โลจิเทคอะ
แล้วของอะไร โลจิเต็กเออใช่
อ่ะ
แต่แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าพี่อะไปขโมยจริงอะไรพี่ผมเข้าใจได้
ตอนแรกใช่ไหมแล้วตอนสองอะ
ตอนแรก
ตอนสองก็คือพี่เต้ไปขโมยไง
แล้วตอนจบยัง
อ่าตอนจบก็คือพี่เต้ขโมยแค่นั้น
ตอนจบกูน่าอยู่ในคุกอ่ะกูเดาว่าประมาณนั้นแหละ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยขอบคุณจริงโอ้โหจริงด้วยแล้วแต่มันคือเรื่องจริงไงไม่เชื่ออันนี้เชื่อนะ
กูใช้สมาธิอยู่ตอบมุกไม่ไหว
นี่ก็เริ่มจะถึงขีดจำกัดแล้วเหมือนกัน
เนี่ยแล้วถ้าเกิดเล่นเกมรถแล้วมันไม่มีล้อนี่คือจะเล่นอะไร
อย่าเรียกว่ารถเลย
<laughs> แล้วถ้าเกิดรถแล้วไม่มีพวงมาลัยเงี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่รถใช่ไหม
ไป พวงมาลัยก็จะไม่มีกลิ่นหอมในรถ
ใช่เหรอ เอาพวงมาลัยไว้ว่าไม่ใช่เฮ้ยแชร์จอก็แชร์ก็ก็จอแชร์ไง
เฮ้ยเต้เข้าร่วม
มาดิ
ต่อแจอะ
จอแชร์แชร์จอก็ชอแชร์
เต้ไม่ มาแย่งมาแย่งลูกค้าออยเฉย
เนี่ย โอ้ดูดิแช่ขับรถจริงแล้วใช้พวงมาลัยจริงป่ะพี่ททำไมผมไม่ได้เห็นพวงมาลัยตัวพี่เลย
เอ้ยอย่าพี่ปรับเว้ยกูขับหลุดเลยอันไหน นี่ไง
โหเอ้ยโคตรเท่อะโหเขาโคตร smooth อะอันนี้คือพี่ได้จบเลยก็คือพี่ไปแข่งรถเลย
ไม่ได้ ยิงเฉยไม่พอ
อ๋ออ๋อ
เต้พวงมาลัยพ่อ
เอ้ยเชี่ยพี่เต้พวงมาลัยพ่อเชี่ยของจริง
เออสายยาสุดสายยาชื่อในวงการ
โห อืมถ้าเป็นผมนี่ผมขับขับดีว่าเป็นคนเราก็ต้องมีถนัดที่แตกต่างไปแต่พี่เต้ขับรถเก่งเพราะพี่เต้ไปขโมยพวงมาลัยพ่อมา
ต้องเน้นตรงนี้ด้วยสำคัญมาก
เออต้องต้องเน้นตรงอันนี้คือต้องจดเลยอันนี้ก็จดแหละอันนี้ต้องจดแหละ
เออจะลดจะละใช่ไหมอย่าลืมนะ
จดละจดละไม่ไม่ไม่ลืมพี่ผมจะไม่ลืม
จดมีมุกอันไหนผ่านอะมึงจดไว้ด้วยนะวันหลังจะได้เล่นได้
ไปผ่านด้วยเหรอ
เอ้ยมีด้วยเหรอพี่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้คิดมุกเลยอะผมพูดแบบอยู่ในหัวขึ้นมาคำแรกคือนึกเลยพูดเลย
ไอ้เหี้ยหลุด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 
อ๋อโหโคตรเก่งอะพี่เป็นที่หนึ่งเลยอะเนี่ยตบมือ
ที่หนึ่งในใจ
เย้ที่หนึ่งในใจโอ้แล้วคือพี่เต้สรุปคือพี่เต้ใช้พวงมาลัยจริงไหมเนี่ย
ทำไม
ใช้โพอะไรโลจิเทคดี
อ๋อแต่เดี๋ยวมันไปขโมยพ่อมา